สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lookjeab นะคะ วันนี้นะคะ Lookjeab อยู่กันที่สวนน้ำ Vana Nava ค่ะ สำหรับค่าเข้าสวนน้ำนะคะ Lookjeab ได้ในราคาโปรโมชั่นจากในเพจ Facebook ของทางสวนน้ำเลยนะคะ ในราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอ่ะจะมาซื้อหน้างานก็ได้นะคะ จะได้ราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านนะคะ เดินเข้ามานะคะ ทุกคนก็จะเจอแบบว่าเป็นร้านค้าเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีชุดว่ายน้ำหรือว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยสามารถซื้อได้นะ เนี่ยเสื้อผ้าได้หมดเลย ชุดว่ายน้ำก็มีน่ารักด้วยนี่มีหมวกด้วยน่ารักด้วยเห็นไหม เชียร์ นี่นะคะทุกคนนี่ค่ะด้านขวาก็จะเป็นโรงอาหารนะคะ ที่ศูนย์อาหารที่แบบมีกับข้าวเยอะไปหมดเลย แล้วก็ด้านซ้ายมือนี่นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ล็อกเกอร์ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้นะคะ เราเปลี่ยนชุดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเล่นน้ำสุดๆเลย อันนี้นะคะ เราก็จะไปแบบเออเล่นอะไรที่มันแบบว่า soft ๆก่อนที่แบบเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีอะไรอย่างเงี้ยไปกันค่ะพร้อมปะพร้อมปะพร้อมมาก แล้วเดี๋ยวสองอันนี้เราจะค่อยมาเล่นทีหลังค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะโหดสุดนะคะ เดี๋ยวโหดสีฟ้านั่นโคตรสูงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราก็ต้องหยิบห่วงยางก่อนค่ะ ประเด็นคือ อันนี้คือต้องแบกขึ้นไปข้างบนกันนะคะ จริงๆยกคนเดียวมันง่ายกว่านะเว้ย ปล่อย
<laughs> อุ้ยอุ้ยอะไรข้างบนอ่ะ
ใส่หัว ต้องพักรถใส่หัว
อะไรข้างบนแวบ
อันดับแรกนะคะ เราจะมาเล่นสไลด์สีส้มก่อนค่ะทุกคนไป
อ่า พี่จับตลอดเวลาครับห้ามปล่อยมือระหว่างเล่น
<laughs>
ไหนเป็นยังไง ชิวๆชิวๆเป็นยังไงบ้าง
ไม่ครับวันนี้ <laughs> ไม่ไม่เท่าไหร่
เจ็บตูดค่ะ
เจ็บตูดตูดกระแทกเหรอ
ค่ะกรีดเพราะเจ็บเนาะไม่ได้เสียวไอ้เหี้ย
ไม่ได้เสียพี่หลัง
เขากรีดอยู่คนเดียวเลยอะไม่ได้เสียวเลยเนาะเขากรีดอยู่คนเดียวเลย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นซุปเปอร์โบว์กันค่ะอันสีแดงนะคะ เขานั่งอยู่อย่างนี้
กลัวเปล่ากลัวไหม
ไม่กลัวเลยจ้า
ตอนนี้รอสัญญาณ ready แล้ว
อ๋อครับ ห้ามปล่อยมือครับ
โอเค ไป
จับให้แน่นนะครับ
เล่นอยู่แล้ว
ยังเหมือนเดิมครับชิว ยังไม่เท่าไหร่
ชิวๆเลยเหรอเห็นเมื่อกี้เสียงกรี๊ดดังมาก
ยังไม่เท่าไหร่แต่ได้กรีดกรีด
เราก็ยังชิลอยู่
โอเคต่อไปจะเล่นอันไหน
ยังชิล
สีเหลืองครับ
ไป ลงเลย
เออ
คนหลังครับนั่งประมาณนี้ครับผม ส่วนคนหน้าครับนั่งตรงลูกศรแล้วก็เอนหลังเลยครับ
เออ นั่งให้เรียบร้อย
อย่าให้ก้นติดรางสไลด์มากนะครับ
พร้อมไหม พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค
ครับจับแน่นเลยครับ
ไปแล้ว
โอ้ ไอ้ โอ้ย อันนี้มัน โอ้ โหเดี๋ยว กลับเลยนะ โอ้โห อันอันนี้หมุน
ตอนนี้เราก็จะมาเล่นกับสีเขียวค่ะที่ชื่อว่า Letter ค่ะ
เลยครับ
เชิญเลย
นั่งตรงกันข้ามนะครับ
หันหลังรู้สึกยังไงอ่ะ
รู้สึกไม่รู้อะไรเลยอ่ะแต่ว่าเรา
จับให้แน่นตลอดเวลานะครับไม่ปล่อยมือตลอดการเล่นนะครับลุ้นกันครับว่าใครเป็นผู้นำ
จับแน่นๆนะห้ามปล่อยนะ
พี่
ก็ต่างคนต่างกลัว
ไม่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 คือเมื่อกี้หนู
ธรรมชาติจะเลือกเอง
ทำไมเลือกกูอีกแล้ว ทำไมนี่มันอะไร
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ทำไมมันช้าลง ไม่
หนูลงมาอีกแล้วอ่ะกูอยู่ข้างหลังอีกแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เขาแกล้งอ่ะ พี่ข้างบนบอกว่า พี่ซอบอกว่า เอาละครับ ให้ธรรมชาติเลือกนะครับ แล้วก็หมุนอย่างงี้สรุปเลือกกูค่ะ
ไหวไหมมองมองมองรางสไลด์
หนีทันไหม
ไป โอ้โหอ่ะเห็นวิวแล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึก ทำใจไม่ถูก ไม่เล่นแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไปเลย
พลอยลา
เพราะว่าตรงนี้มันมีรีเวทมันเป็นตาไก่อย่างเงี้ยมันจะบาดราง
อ๋อ
อ่าแล้วมันก็จะไปบาดหลังเราเองหรือบาดหลังคนอื่น
อ๋อมันทำให้รางเสียหายใช่ไหมครับอืมโอเคต้องกลับด้าน
ใช่ครับ แล้วก็สลับ ไขว้แขนจับหัวไหล่เก็บข้อศอก แล้วอยู่ท่านี้จนถึงปลายรางสี่วินาที
สี่วินาที
สี่วิ
ลอยลงมาเลย ลอยลงเลยไขว้ขาไป
ถือถือถือตัวพวกเลย
แล้วใช้เท้าเหยียบเลย
เออไม่เกี่ยวหนึ่งสองสามไป เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหม
มันน้อยไปเอาสี่วิ
โอ้โห
เช็ดแค่น้องโคตรน้องน้องโคตรคลิปลุกเลยว่ะทุกคน
แต่มัน
เออ จัดไป
ตอนลงแรกๆก็แต่พอไปกลางๆมาถึงกลางๆปุ๊บก็
อ๋อ มันเสียวแค่แว็บแรกใช่ไหมเดี๋ยว
เฉย ใช่
เดี๋ยว
โอ้ยหนูไม่กล้า สัตว์ทำใจก่อน
ด้านหลังด้านหลังถ้าพร้อมผมจะได้บ่อยไง
โอเคพร้อมค่ะ
สามสอง
เอ๊ถึงแล้ว เป็นไงบ้าง
ลูกค้าฝากตามออกมาหน่อยนึงครับ
โคตรเจ็บหนูโคตรเจ็บน้องเลยอ่ะ
โอเครู้สึกไงบ้างมันไหม
ยอดค่ะ ยอดค่ะ
ของช่องลังเลครับ
ขยับไปง่ายขยับตัวไปง่าย
พร้อมไหมครับ
ทำท่าไปเลยไขว้แขน
ยังไม่พร้อมอ่ะ
ต้องไปแล้วครับ ต้องไปแล้วครับ ตามท่า ขาเรียบร้อย
หายใจลึกๆครับหายใจลึกอย่าคิดเยอะ หายใจสบายๆครับอยู่ในท่านี้ตลอดเวลานะครับอย่ากางแขนกางขานะ
จับ จับดีๆนะครับ โอ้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  อาการเป็นยังไง
โอ้ my god
ที่เล่นเล่นมาทั้งหมดนี่เลิกเสี่ยวเลยนะครับเรื่องนี้อย่างเดียว
น่ะถามหน่อย ฉันกับพลอยใครกรีดดังกว่ากัน
ใครดังกว่า
หนูเหรอ
ใครดังกว่า เคยเล่นกันยังครับ เคยเล่นยัง
เคยเล่นแล้วครับ
เฮ้ย
เป็นไงมันไหม
สนุก
สนุกมากเลยครับ
น้องบอกว่าน้องเล่นรอบที่ห้าแล้วสีชมพูอ่ะ
จริงเหรอรอบที่ห้าแล้วเหรอโคตรเก่ง
รอบเดียวพี่ก็พอแล้ว
พี่ ครับพี่ครับมันจะเสียวยังไงอ่ะ
วุบเดียว
มันแบบเหมือนวูบอ่ะ แบบว่า
หนึ่ง
วูบอย่างเงี้ย
สองสาม
ใช่
ถึง
ถึงเลยแป๊บเดียว
เดี๋ยว lookjeab จะมาเล่น Aqualoop นะฮะ
พี่เขา
ประตูเปิดแล้ว
พี่เล่นก่อนไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ต้องหาพวกเลย
อ๋อเหรอ โอ๊ย
ยิงก่อนได้
พี่อย่าเพิ่งนะโอ้ยเห็นแล้วจะ หัวใจจะวายอ่ะขาสั่น พี่ พี่มันเสียวนะเนี่ยมันมันแบบ พี่หนูมันไม่พอ พี่เขาก่อนนะ
เราแต่
พี่หนูไม่กล้าแล้วอ่ะ ไอ้เชี่ยมันไม่กล้าว่ะ
มันเห็นข้างล่างใช่ไหมล่ะ
มันใจเต้นมากเลยอ่ะบูม
เออเข้าใจ
แต่เขาไม่ได้เป็นโรคหัวใจก็เถอะ
It's okay.
โอ๊ย
ให้เวลาทำใจก่อน เริ่ม
ในชีวิตวะ
โอ้โหเขาอย่างมั่นใจ
ขยับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าจับท่าให้ก่อน
เดี๋ยวหน้าซีดดิยิ้มยิ้มเดี๋ยวไม่สวย
ไม่ถึง <laughs> เสื้อมันหนืดเนาะมันเลยไม่ขึ้น
อ่าเสื้อผ้าหนืดไปครับ
เป็นยังไงขอสัมภาษณ์หน่อย
อยากจะร้องไห้มันวืดไปเลยอ่ะ แล้วประเด็นอ่ะ มันไม่ไปด้วยอ่ะ มันแบบฟืบไปเสร็จแล้วมันก็พาเรามาอย่างเงี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฉันก็ต้องออกรูที่มันแบบ
ปีนออกมาเอง
ใช่
เดี๋ยวท่าเล่นจะเหมือนท่า ของสไลด์สีชมพูเลยครับไขว้แขนไขว้ขาแล้วยืนเฉย
โอเคไขว้แขนไขว้ขา พร้อมนะ
โอเคนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลย
สำลัก มันวูบปล่อยลงมาเลยอะสะดุ้งแค่ตรงตอนปล่อยแค่นั้นแหละ แล้วจากนั้น น้ำเต็มหน้าเต็มจมูก
หลังจากเราเล่นโซนนั้นเสร็จแล้วคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นโซนนี้กันต่อค่ะโอ้โหคืออะไรบ้างบางมาก
จะเล่นอันไหนก่อน
เราจะเล่นอันสีเขียวก่อน
พออยากเล่นอันไหนก่อน สีเขียวหรือสีเหลืองมีให้เลือกสองอัน
อย่าเออ เอออันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ soft soft ใช่ปะ
สีเขียวก่อน
soft soft ก่อนแล้วกันเนาะ
เล่นอันไหนก่อน สีเขียว
ตอนนี้มาถึงทางขึ้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีเป็น Abyss กับ Boomerango ไป
ไป
เราผู้ใจกล้าทั้งหลังแป๊ะพล ขอมือหน่อย
หน้ามันไม่ค่อยสู้ดีเลยวะ
เฮ้ยค่ะเฮ้ยพี่แต่หนูแขนสั้นหนู
อันนี้มันไม่จริง
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรไม่ได้อ่าแล้วก็ทำตัวออฟอ่า
ไม่
โอเค โอเคอาบิส เฮียแล้ว ลงแล้ว สุดยอดเลย ว้าว เดี๋ยวน้องขาอ่อนขึ้นไม่ได้ ได้ป่ะ ขอบคุณนะครับ โอเคตอนนี้เรามาพักดื่มน้ำกันก่อนก่อนที่จะไปเล่นเครื่องเล่นเครื่องต่อไปนะฮะ
อ่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นอันนี้กันค่ะ Boomerango ค่ะ มันจะแบบว่าวืบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็วืบลงมาเห็นไหมโคตรชันอะตายก่อนเลยได้ปะ
น้องพลอยพร้อมจะเล่นไหมครับ
ไม่อยากเล่นค่ะเคยเล่นแล้วมีอดีตด้วย
โอ้โหมีอดีตนู่นนู่นมาแล้วเห็นไหมป่ะ ว้าว หนูเป็นไงอันนี้มันไหมลูก
มันครับ
สีชมพูกับอันนี้อะไรเสียวกว่า
สีชมพูเสียวกว่าครับ
อ๋อ แสดงว่านี้จิ๊บจิ๊บ
ครับ
ถอดแว่นด้วยนะ
โอเค เออนี่อย่าบุญอย่าบุญ ไปแล้ว
มันมาตอนสุดท้ายตอนเดียว
เก่งคอหรือเปล่า เป็นยังไง
แรงมาก เหมือนเรามาแย่งเด็กเล่นอะ
เอ้ากี้ช่วยว่ะ
เฮ้ยมันลงมาแล้ว ก็นี่แหละค่ะคือทริปทั้งหมดของวันนี้ เย้ เย้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ช่องของ lookjeab ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกดูคลิปอื่นๆของ lookjeab ได้ที่ตรงนี้นะคะ กดรัวๆเลย มีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะ ลองดูสิคะ นะ กดเลย